วิธีชีวิตทร,รมุสมัมเพิ่นมาแต่เอางัวเอาควายเนี่ยโอ้ตัวใดก็ไม่เจ่ตัวพี่ๆตุยๆเลย ักโตัวนะไอ้ควายจะเนี่10ิตัวเออเพราะหน่อไม้กระแสนี่เนอู้ชสมเพื่อนเอามาสิบตัวถือว่าควายสิบต,ต,ตัวนี่มูลค่านี่ร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านกิบเนาะถือว่าถึงแกบ่มีเงินฝากธนาคารแต่ว่าถ้ามีควายนี่อยู่เขตชนบทนี่สุยอดเลย แล้วกันหน้าพวกบ่แม่นหน้าคนนะอ่าพวก

คนลุงละพระเจ้าจมาตายตายใต้ป่าหนามทั้งหมเลยทางงานเขาเห็บทุกทางเขาเลยนะน,น,น,นี่สบายม่ได้แล้วทางเนี้ยมันงานจะมีไปโอ้ต้มาขายให้แล้วอีกไปออกคุณเลยบ่ออกไปไปว่าไปอันในนั้นได้คนเมืองได้ไปได้ยังไงนะคนเมืองจะไปได้เนาะไปทางแดงเท่านั้น เอาไปางเออทขงกว้างเอยเขาไปบ้างืึงก็มันไปไก่เขาหอดกุ้งาขวน้ำชมพูแล้วก็ทางเลลงไปาให้ เล้วไปตามนี้เนาะวนตัตนมันนี่บ้านนอกเขาบ่ ไปได้ยี่คนเล็กนี่ไปทางนี่ได้ฮะได้บุกไปลงเบื้องสิุดได้ไหมได้เออ่าพูดม,มันเด็ด่นี้ก็ไปไ่ไละนเออยเขาตัานทางฮะเนาะ นี่แม่นบ้านกวนตันเนาะใกล้ๆกันวิวสวหงามอยู่แต่ว่าเส้นทางในการจะไปพูนเมืองเนาะ,ะเขาถามเบื้อ่าพร<ว>ะธาตุสุนวะพูนเล็กเนาะน,น่าจะไป <laughs> น่าจะไปบัวด้ายไปไปพุูนก่อนอไปอันพุูนเมืองก่อนมันได้แล้วเรียบร้อยเลยจกมามาเข้ากุงหลวงทำใจกันนอนอืะ บไรามาวตีอะยตีกังตื่นบบไรประโยชน์อย่างนี้แม่แมนอย่างน้อยก็ต้องได้จุดหน้า่าด้ยนี่จุดถ่ายชิมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนเนาะ <c oughs> อ๋ออีออ๋าอ๋ออ๋้อาออ๋ออ๋อา๋านผู้๋ม ญาเบิ่งอ uh, si ่าบ้านกวนตันเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าเป็นบ้านแป๊ะผ้าเลยนี่จังได๋ก็สิย่างอเลาะเบิ่งบ้านเฮือนเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนเพราะว่าก่อนจะออกไปพลเล็กพลเมืองเฮาเฮาก็ได้มีโอกาสลงท่ามเข้ามาแล้วเนาะเฮาก็ต้องได้อเลาะเบิ่งบ้านเฮือนเพิ่นจักนอยว่าเฮือนซานเพิ่นอยู่ในของเขตนี้เป็นจังได๋เนาะซึ่งว่าอ๋อ ธรรมศาสตร์ที่สร้างมาอยู่กับมูบาลของเพื่อนๆนะเป็นผาหินงา,ง,ง,างามบูท่านผู้ชมงามแท้งามว่ะโอ้งามอีเลยไปย่างไปทักทายกับพอ่อเม่ประชาชัมพันกันจังนี่นนสบายดีสบายดีโอ้ยลงข้างเขามาว่าจะไปนะนนั พูนเล็กพูนเมืองไปโบได้แล้วเนาะทางนี้เนาะค่าน้ำค่านาเพื่นนะพอนเนาะพอเนาะขี้ต้มแน่เนานะโดยโอ้ยท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ <c oughs> อบ้านเฮือนเทาก็บถ้าจริงจำนวนหลังคาเฮือนกับโบหลายเนาะงพอเนาะอยู่บ้าน <c oughs> บบหลายเป็นไง ạ à, xịp phương, na, để cho nhanh không phân hết tham mưu lọ bừng bán hơn phân cả lại tỷ tớp là đấy nó bán hoa tăng mà nó ừ. để hoa lọ con lọ bừng, bừng. <laughs> bừng hơn san phí nó không có xa xuân thần này cần tẩn cuộn này khắp cuộn này nó tóc phỉn phung phỉn nhạc lại sát ngàm đang một นี่คอกเป็ดคอกไก่เพื่อนเนีาะเรื่องเรื่อนซานเพื่อนจะลักษณะไปสิละได้มีโอกาสเข้ามาละเนาะโอกาโอเคอยู่กับงามงามอยู่อยู่กับธรรมชาติได้ดีได้บ่เออเราเราไปถ่ายเพื่นเด้อโอเคทีมงานเอาท่านผู้ชมเพิ่นจะเอารถไป ทางนั้นก่อนเดี๋ยววอเตอร์คมจะพาเลาะทางนี้เบิ่งบ้านเฮือนพ่อแม่ประชาชนอยู่ทางนี้การใช้ชีวิตของเพิ่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงย้ำให้ย้ำหนานะมันก็เลยบอกค่อยเห็นกิจกรรมเพิ่นเนาะมาเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นจะไปทุ่งให้ทุ่งนาเบิดบ่ได้ณเป็นนาบ่ผักผ่อนเนาะผักผ่อบ้านกวนตันท่านผู้ชมก็ เป็นครัง้งแรกเนาะที่บาถึงทำได้มาเลาะยอยู่ในขงเขตาร่างนี้นะก็ได้มีโอกาสานานแล้วก็อย่างเลาะบึงการใช้ชีวิตของเพื่อนบ้านเพื่อนของเพื่อนจ้าเล็กจัาหน่อยให้ได้รู้ว่าเงินซานเพิ่นอยู่จังใดเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกซานอยู่ทางนี้เนาะนี่รรมาติล้วนๆเลยท่านผู้ชมรรมาติลรวนๆเลย ผู้ผาป่าไม้ก็โอ้สุดยอดสง,งบสุกด,ดีเนาะท่านใดที่ยังบบท่านได,นนนได้เคยเข้ามาเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าอยู่ไกลบบมีโอกาสได้มากะเบิง่งอยู่ํำคลิปของบ่าวเตงคำได้เนาะในการใช้ชีวิตในการพุกเงินพุกงซานของเพื่อนสภาพแบดล้อมอธรรมศาสตรหมู่บ้านของเพื่อนเป็นยางไดก็สามารถติดตามแล้วก็เบิง่ง ไปนำทีมงานเบาแต่คคำได้เนาะนี่ก็จะเป็นงานซานของพี่น้องชาวบ้านกวนตันก็จะเป็นลักษณะวิสัยละท่านผู้ชมเส้นทางในการเดินทางของทีมงานพวกเขาแม่นจะเดินทางไปอ๋อสามสี่โมบ้านท่องเที่ยวตามขอเขตชนบทอยู่เมืองมหาไซแขวงขามวนหน้าฝนท่านผู้ชมเลย เพื่อนกลับไปเห้หน้าเบิร์ดเนี่ยเรเพิซานเพื่อนปลูกกันแบบเอ่อถือว่าจะบ่มีคอบเขตในการปลูกเปิูกซานของพ่อแม่พี่น้องนะจะบ่มีคอบเขตทายแดนหัวกำแพงแลักษณะประสิทธิ์ก็จะเอ่อบ่กค่อยมีถือว่ายังเป็นธรรมศาสตร์ด,ดังเดิมอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังอ่คนเล็กคนเมืองไปเบิ่งวิถีชีวิตท,ทางด้านนั้น đó. ซึ่งว่าเพื่นจะใช้ชีวิตกันเได๋ไ็ฝากทางผูฝากทางผู้ชมติดตามทางชมไปกับทีมงานพวกเฮาเนาะเพราะว่าธรรมศาสตรอยู่ในของเขตนนี้อุดมสมบูรณ์หลายทางผู้ชมยังมี